แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเงินประกันราคายางพารา ธ.ก.ส.จ่าย 5 มีนาคมทบ 4 งวดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 1.4 แสนรายเฮลั่นบอร์ดกยท.เผยไทม์ไลน์ 5 มีนาคมนี้ ธ.ก.ส.นัดโอนหลังเที่ยงคืนวันพฤหัสบดีเป็นต้นไปเช็คด่วนที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะล่าสุดคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1,834,087 ราย พื้นที่สวนยางกรีดได้ 18,286,186.03 ไร่ กำหนดระยะเวลาประกันรายได้ 6 เดือน ตั้งแต่ตุลาคม 63 ถึงมีนาคม 64 รอบแรกได้มีการเคาะจ่ายส่วนต่างประกันราคายางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีความคืบหน้าตามลำดับ และเกษตรกรชาวสวนยางสามารถเช็คตรวจสอบสถานการณ์โอนเงินได้ที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้นะคะ 2 มีนาคม 2563 นายสุนทรรักรงค์กรรมการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.และคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงในการประกันรายได้ตามชนิดยางและอัตราชดเชยรายได้ระยะที่ 2 เผยกับฐานเศรษฐกิจวันนี้ การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ได้ส่งรายชื่อเกษตรกรชาวสวนยาง ตกค้างนะคะเจ้าของและคนกรีดยางในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 งวดที่ 1 ถึง 4 จำนวน 141,064 ราย ซึ่งธนาคารธ.ก.ส.จะทำการโอนเงินชดเชยให้ในวันศุกร์ที่ 5 มีนาคมนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนวันพฤหัสบดีเป็นต้นไปนะคะ เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลสวนยางไว้กับกยท.สามารถตรวจสอบสิทธิการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางใครปิดกรีดยางโครงการประกันรายได้ยางพาราระยะที่ 2 ยังคงชดเชยอีก 2 งวด คือเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมส่วนใครที่มีปัญหายังไม่ได้รับเงินไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่ยังมีเวลาที่จะได้รับการโอนเงินจนถึง 30 กันยายน 64 อัปเดตล่าสุดเงินประกันราคายางพารา ธ.ก.ส.จ่าย 5 มีนาคมทบ 4 งวดนะคะรออัปเดตข้อมูลและเช็คเงินโอนเข้าได้ที่นี่นะคะแชร์ข่าวเล่าเรื่อง